ตอนนี้ ผมไปเม็กซีไปซื้อ ของเล่นปืนไอ้นี้มาแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ เพื่อนๆเราสร้างเครื่องบินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามายิงแล้วจะทดลองมันบินได้ ไอ้นี้นะครับก็เป็นลูกกระสุนเดี๋ยวเรามายิงกันโอเค เดี๋ยวเรายิงกันเลย